ขอโทษนะครับ วันนี้น่าจะมาไหมครับ
เอ๊ะ คุณเป็นใครคะทำไมถึงอยากเจอเขาล่ะคะ
ผมมาจากรายการมนุษย์ผู้ไม่สมบูรณ์แบบอยากสัมภาษณ์เธอหน่อยนะครับ
อ๋อ อืม
อ๋อ
เราเป็นรายการทอล์กโชว์ไม่รู้ว่าคุณเคยดูไหม
อืม
ไม่ค่ะ
งั้นผมแนะนำคร่าวๆนะครับ
คุณสีคะพวกเรายุ่งมากเลยค่ะ
อ๋อ งั้นคุณพอจะสะดวกให้เบอร์ติดต่อเขาได้ไหมครับผมจะได้โทรหาเขาโดยตรง
เกรงว่าจะไม่ได้นะคะแบบนี้ดีไหมคะฉันจะบอกหน้าให้ดูว่าเธอตัดสินใจยังไงจะให้คุณสัมภาษณ์ไหมหากเธอยินยอมจะให้เธอติดต่อกลับไป ค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะคุณนั่งโต๊ะไหนคะ
ตรงนั้นครับ
อืม งั้นรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้
ครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะยินดี
อืม เขาเหมือนแมลงวันที่ไล่ตามรอยเลือดไม่หยุดชอบกลืนกินความทุกข์ยากของคนอื่นอย่าไปสนใจเขาเลย
เขาเป็นลูกค้า
อืม
ตอนนี้เขาชอบกินนู่นกินนี่พวกเราก็ขายอาหารให้เขาอิ่มท้อง
อืม <laughs> อืมได้ อืม หวัดดีทุกคน นี่เป็นครั้งแรกนะที่เราพาทุกท่านมาโรงงานแกะสลักนะคะด้านหลังฉันเนี่ยช่างศักที่มีชื่อเสียงเซี่ยเซี่ยค่ะครั้งนี้ไม่ได้แค่พาทุกคนมาดูฝีมือการแกะสลักนะยังพาทุกคนมา
ผมปิดก่อนนะต้องไปกินข้าวแล้ว
งานแกะสลักไม้ของพวกเราถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคราวนี้พวกเรามาทางซ้ายกันหน่อย
มาดูสิ ห้องตรงนี้มีอะไร
ฉันไปก่อนนะ
นะเอ๊ะ เอ๊ะเธอไม่สบายเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะ อ่ะทางนี้ค่ะ
กาแฟไหมเออ ใส่น้ำแข็งด้วยหรือเปล่า เยอะๆหน่อย เฮ้ยชาวปาจือมานี่ ฮะ เสียมานี่ได้ไงเนี่ย
ไม่เห็นเธอไปทำงาน
<laughs> ฉันหยุดงานน่ะ หมาต้าไม้ชื่อชาวปาจือ
แปลว่าอะไรเหรอ
ภาษาถิ่นแถวฉางซานน่ะหมายถึงโกหก
อ๋อ
ฉันจะไปชงกาแฟมาสิ นายรู้แล้วใช่ไหมว่าเมื่อก่อนฉันทำอะไร คิดไม่ถึงเลยสิฉันมีชื่อเสียงขนาดนี้ ไม่เลวเลยนะยังรู้จักห่วงใยฉันด้วย สงสัยที่คอยเป็นห่วงเธอไม่เสียเปล่าแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วสบายใจได้
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ฉันว่ามันดูน่ากลัวนะ
ก็นิดนึงนะ ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ
จะไปแล้วใช่ไหม
ตอนแรกอยากจะกลับเซี่ยงไฮ้ไปอยู่กับพ่อแม่ ตั๋วก็ซื้อไว้แล้ว แต่ต้าไม้กลับมากระทันหัน
ก่อนหน้านี้ที่จะกลับไปจริงๆถ้ากลับไปแล้วก็ไม่กลับมาแล้วใช่ไหม
คงจะ ไม่รู้หรอก แต่ฉันก็ยังลงทุนกับโฮมสเตย์อยู่นะ
พี่จะไปไหน
ยังไม่รู้เลย นึกไม่ถึงเหมือนกัน ว่าจะอยู่ยูนนานได้นานขนาดนี้ นายยังจำได้ไหม วันแรกที่ฉันมายูนนาน
จำได้
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตฉันเลย ไม่รู้เลยว่าควรจะไปที่ไหน เหมือนวิ่งอยู่บนถนนคนเดียว ฉันคิดว่าจะพาตัวเองเดินไปข้างหน้า ลองดูสิว่า มันจะพาฉันเดินไปทางไหนได้บ้างขอโทษนะ คุณคะ ขอรบกวนหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเหรอครับ
ตอนจอดรถเมื่อกี้ล้อมันตกหลุมนะคะ ช่วยเข็นรถให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ค่ะ
แป๊บนะครับ
ค่ะ
ขึ้นรถและปิดหลังคา
อ๋อค่ะ
เอาแล้วนะ1 2 3เร่งเครื่องหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนอีกทีนะครับ1 2 3เร่งเครื่อง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ
ด้วยความยินดีครับ
<laughs> เออขอโทษนะคะทำคุณเลอะหมดเลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมก็กลับไปเปลี่ยนชุดแล้ว
คุณเช็ดหน่อยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ รับไว้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมกลับแล้วนะบ๊ายบาย
อ๋อเดี๋ยวค่ะ แถวนี้มีร้านอาหารบ้างไหมคะ
มีร้านหนึ่งตรงนั้นครับ
คุณนำทางฉันไปได้ไหมคะ ฉันอยากตอบแทนข้าวมื้อเที่ยงคุณ
เดี๋ยวผมพาคุณไปเองแต่มื้อเที่ยงไม่ต้องก็ได้
อ๋อ
เซี่ยเซี่ย
อ๋อพี่
มีอะไรเหรอ
คือว่าพอดีรถเขาตกหลุมน่ะผมเลย
อ๋อ